الحمد لله الذي شرع لعباده الصيام وجعله مدرسة للتقوى والإيمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعثه الله في الأميين ليتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องมุสลิมีนฮาดิรีนผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ ในศุกร์แรกของเดือนรอมฎอน 1447 ฮิจรียะห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกรต่ออัลลอฮ์ เดือนรอมฎอนเดือนแห่งการประทานอัลกุรอานุลกะรีม เดือนที่ผู้ศรัทธาถือศีลอดเพื่ออัลลอฮ์ เพื่อน้อมรับคำสั่งของอัลลอฮ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه เราถือศีลอดในเดือนนี้ เพื่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พี่น้องครับการถือศีลอดในความเป็นจริง ไม่ใช่แค่การงดเว้นอาหารแล้วเครื่องดื่มอย่างเดียว แต่เป็นการฝึกจิตใจ ของเราให้มีความสัมพันธ์กับอัลลอฮ์ เพิ่มความแข็งแกร่ง ในความสัมพันธ์ของเรากับพระผู้เป็นเจ้า การถือศีลอดเป็นการชำระล้างหัวใจและจิตวิญญาณของเราให้สะอาดไม่ใช่แค่ พักผ่อนในเรื่องของร่างกายภายนอกอย่างเดียว การถือศีลอดมีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้เราหักห้ามอารมณ์ใฝ่ต่ำทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ เพิ่มสมาธิของเรา เพิ่มความรู้สึกที่มั่นคงไม่พะว้าพะวงกับดุนยา ช่วยยกระดับอีหม่านของเราให้สูงขึ้น เป็นเหตุให้เราสามารถที่จะทบทวนเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต และ มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้สอดคล้อง กับจุดหมายแห่งอาคิเราะห์ที่ยั่งยืนถาวร พี่น้องครับผลของการถือศีลอดต่อหัวใจของเรานั้น เราเห็นได้ชัดเจน จากรูปแบบต่างๆตัวอย่างเช่นอันที่หนึ่ง ผลของการถือศีลอดต่อหัวใจของเราในแง่ของความสัมพันธ์กับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เพราะการถือศีลอดคืออิบาดะห์ที่ อิคลาสมากที่สุด การถือศีลอดเป็นรูปแบบการอิบาดะห์ที่บริสุทธิ์ใจที่สุดเพื่ออัลลอฮ์ เพราะว่าไม่มีใครที่ถือศีลอดเพราะปัจจัยแห่งโลกดุนยาหรอก ไม่มีใครที่แกล้งถือศีลอดต่อหน้าผู้คนแล้วไปกินลับหลัง ไม่มีใครที่ไร้ปัญญาถึงขั้นจะโอ้อวดในขณะที่ตัวเองกำลังหิว ถูกต้องไหม เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงในหะดีษกุดซี ที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ตรัสว่ากุลลุอามัลอิบนิอาดัมยุฎาอัฟ อัลฮะซะนะตุอัชรุอัมซาลิฮาอิลาซะบอิมิอะติฎิฟินกาลอัลลอฮฺอัซซะวะญัลอิลลัศศอมฟะอินนะฮูลีวะอะนะอัจซีบิฮิ ยะดะอุชะฮวะตะฮูวะตะอามะฮูมินอัจลี งานของลูกหลานอาดัมอิบาดะห์ของมนุษย์นั้นจะได้รับการเพิ่มผลบุญ ขั้นต่ำ10เท่า เพิ่มขึ้นไปถึง700เท่า แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกว่ายกเว้นการถือศีลอด พระองค์จะไม่บอกว่าเพิ่มเท่าไหร่ เพราะการถือศีลอดนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์อัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่ให้มาลาอิกัตมาคำนวณผลบุญของการถือศีลอด การถือศีลอดของเราอัลลอฮ์จะเป็นผู้คำนวณผลบุญให้กับเราเองโดยที่ไม่มีมาลาอิกัตมาเกี่ยวข้อง เพราะเราถือศีลอดเนี่ยเป็นความลับ ระหว่างเรากับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى سبحان อัลลอฮ์ นี่คือมันส่งผลโดยตรงเพราะความสัมพันธ์ของเราเวลาที่เราถือศีลอดความสัมพันธ์ของเรากับอัลลอฮ์ตะอาลาที่ห่างไกลที่ไม่ค่อยใกล้ชิดเท่าไหร่ ทำให้เราได้ใกล้พระองค์มากยิ่งขึ้นเพราะความบริสุทธิ์ใจความอิคลาส ในการถือศีลอดของเรา ประการที่สองพี่น้องครับการถือศีลอดมีผลต่อจิตใจอย่างไร การถือศีลอดมีผลต่อจิตใจเพราะว่ามันลบล้างบาปที่เกาะอยู่บนหัวใจเรา บาปเนี่ยเกี่ยวข้องกับหัวใจ ทุกครั้งที่เราทำบาปมนุษย์ทำบาปก็จะมีจุดดำขึ้นที่หัวใจ อินนัลอับดะอิซาอัคตะอะคติอะตันนุกิตัตฟีกัลบิฮินุกตะตุนซาดา فإذا هو نزع واستغفر وتاب صقل قلبه وإن عاد زيد فيها حتى تعلو على قلبه หะดีษนั้น มินันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เวลาที่มนุษย์ทำบาปจะมีจุดดำเวลาที่เขาอิสติฆฟารอัลลอฮฺตะอาลาก็จะลบจุดดำออกแล้วการถือศีลอดเนี่ยมีผลเหมือนการอิสติฆฟาร เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันซามะรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบัน กุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ ผู้ที่ถือศีลอดด้วยความศรัทธาและหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจะลบบาปของเขาลบบาปของเขาก็คือทำความสะอาดหัวใจจาก สนิมดำที่เกาะอยู่ เพราะฉะนั้นมันมีผลต่อหัวใจของเราทำให้หัวใจของเราสะอาด พร้อมที่จะรองรับสิ่งดีๆเข้ามาข้างใน และประการต่อมาประการที่สาม การถือศีลอดมีผลต่อจิตใจของเรา เพราะ ความรู้สึกข้างนอกที่เราหิวตอนที่เราถือศีลอดเนี่ย นำไปสู่ความสามารถของหัวใจในการควบคุมพฤติกรรมของเรา อาชีพ จากความหิวโหยของร่างกายหลายชั่วโมง กลับกลายเป็นข้อดี กลับกลายเป็นข้อดีที่แปลงให้มันเป็นความสามารถในการควบคุมอารมณ์และต่อสู้กับฮาวานัฟซู ต่อสู้กับความต้องการด้านลบที่อยู่ข้างในหัวใจเรา รวมไปถึง ต่อสู้กับโรคทางใจอื่นๆเช่น ความอิจฉาริษยา ความเครียดแค้น ความบาดหมาง การดูถูกคนอื่นการไม่เห็นใจคนอื่นพอเราถือศีลอดซุบฮานัลลอฮ์โรคพวกนี้ มันลดไปโดยปริยายหรือบางทีอาจจะหมดไปจากหัวใจของเราได้ซ้ำไป และนี่ คือผลที่พวกเราทุกคนที่ถือศีลอดเนี่ยรู้สึกได้ด้วยตัวเองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัศซิยามุจุนนะฮ์ ฟะลายัรฟุสวะลายัจฮัล วะอินอิมรุอุนกาตะละฮูเอาชาตะมะฮูฟัลยกุลอินนีศออิมอินนีศออิม การถือศีลอดนั้นเป็นเหมือนโล่ป้องกัน ป้องกันไม่ให้เราทำผิดป้องกันไม่ให้หัวใจเราคิดในทางที่ไม่ดี เวลาที่ถือศีลอดอย่าพูดคำที่ไม่ดีออกมาเวลาถือศีลอดอย่าพูดอย่ากระทำสิ่งที่เลวทรามออกมา ถ้ามีคนมา ทำกับเราถ้ามีคนจะมาแสดงอาการไม่ดีกับเราเราแค่พูดกับเขาว่าอินนีซออิมฉันกำลังถือศีลอดฉันกำลังถือศีลอด ความหิวของเราเนี่ยมันควบคุมอารมณ์เราไม่ให้มันพุ่ง แล้วตอบกลับด้วยพฤติกรรมเยี่ยงเดียวกันกับคนที่แสดงความไม่ดีกับเราออกมา พี่น้องครับอย่าลืมว่าอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى กำหนดเป้าหมายในการถือศีลอดว่าละอัลละกุมตัตตะกูน ให้เรามีความตักวาและที่อยู่ของตักวาก็คือตรงนี้ ที่อยู่ของตักวาก็คือหัวใจของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเวลาที่เราถือศีลอดมันจะมีผลต่อจิตใจของเราโดยตรงเพราะว่าตักวาได้เกิดขึ้นมาแล้วในหัวใจของเรา อย่างไรก็ตามผลของการถือศีลอดที่เรากล่าวขึ้นมาทั้งหมดนี้ มันจะไม่เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราต้องดูแลการถือศีลอดของเราให้ดี อย่าให้มันมีรูรั่ว ด้วยการพูดสิ่งที่โกหกด้วยการพูดสิ่งที่มดเท็จด้วยการพูดในสิ่งที่เลวทรามหรือด้วยพฤติกรรมต่างๆที่ทำลายความสมบูรณ์ของมันเหมือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนเราว่า มันลัมยะดะกอลัซซูริวัลอามัลบิฮิ ฟะลัยซะลิลลาฮิฮาญะตุนอันยะดะอะตะอามะฮุวะชะราบะฮุ ใครก็ตาม ที่ไม่ได้งดเว้นจากการพูด โกหก หรือพูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และยังคงทำสิ่งเหล่านั้นอยู่อัลเลาะห์ตะอาลาก็ไม่ได้มีความจำเป็นใดๆที่จะให้เรางดเว้นจากอาหารของเรา หรือเครื่องดื่มของเรานั่นเองบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม วะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีม วะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอะลีม أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ขออนุญาตเป็นภาษาที่พี่น้องต่างประเทศได้เข้าใจด้วยนะครับ Dear brothers in Islam, many people think fasting is only about not eating or drinking, but in reality, it goes much deeper than that. It is a spiritual exercise designed to strengthen our bond with Allah, purify our heart, and suppress our lower desires. It is a time to reset our life's goal and align our behavior with the eternal success of the Akhirah.
Let us reflect on three primary effects of fasting on the human soul. One, a bond of pure sincerity, ikhlas. Fasting is the most sincere form of worship, unlike other acts. It is a secret between the servant and the Creator. One could easily eat in private, but the believer chooses not to eat out of love for Allah. This is why Allah says in a Hadith Qudsi, every deed of the son of Adam is multiplied, except for fasting. It is for me, and I shall reward it. He leaves his desire and his food for my sake. Because fasting is a free from showing off, Allah has reserved a specific reward for Himself, elevating the status of fasting person. 2. Purification from the rust of sin. Our hearts can become stained with the rust of disobedience. The Prophet ﷺ taught us that when a servant commits a sin, a black spot is placed on the heart. If he repents, his heart is polished. Fasting serves as the spiritual cleanser. The Prophet ﷺ said, whoever fasts Ramadan out of faith and seeking reward, his previous sins will be forgiven. When our sins are washed away through fasting, the heart becomes clean, soft, and ready to receive divine light and guidance. 3. Mastery over the self and behavior. The physical hunger we deal with is a tool to gain emotional and behavioral control. If we can control our most basic need, food and water, we can surely control negative emotion like envy, anger, and arrogance. Fasting teaches us restraint. The Prophet ﷺ commanded, fasting is a shield. So he, the fasting person, should not use foul language or behave ignorantly. If someone attacks or insults him, he should say, I'm fasting, I am fasting. My dear brothers, the ultimate goal of fasting is taqwa. And the Prophet ﷺ point out taqwa is right here.
Pointing to his chest. However, we must be careful not to let our efforts go to waste. A vessel with holes cannot hold water. Similarly, a fast filled with lying, backbiting, and ill conduct loses its essence. The Prophet ﷺ warned, whoever does not give up false speech and acting upon it, Allah has no need of his giving up his food and drink. Let us protect our fast. Let it not be a mere ritual of hunger, but a transformation of the spirit. May Allah purify our hearts, strengthen our iman, and accept our fasting and our standing in prayer. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن غفر له ما تقدم من ذنبه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.